ไปกันที่เทศบาลเมืองนครราชสีมานะคะได้ร่วมกับหน่วยกู้ชีพของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและผู้ร่วมสังเกตการณ์จากสถานประกอบการต่างๆทั่วโคราชค่ะทำการฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟประจำปี 2567 ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชอำเภอเมืองนครราชสีมาเทศบาลเมืองนครราชสีมาได้ร่วมกับหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและผู้ร่วมสังเกตการณ์จากสถานประกอบการต่างๆทั่วโคราชร่วมฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟประจำปี 2567 ที่จุดรวมพลลานจอดรถ B ถึง C นะคะ โดยก็มีจำนวนผู้เข้าฝึกอบรม 1,580 คน รวมทั้งผู้บริหารพนักงานและผู้แทนขาย คิดเป็นร้อยละ 100 ของพนักงานที่อยู่ภายใต้หลังคาเดอะมอลล์โคราช ที่ร่วมฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟในครั้งนี้ค่ะโดยโครงการฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟเป็นโครงการที่เดอะมอลล์โคราชได้จัดขึ้นทุกปีปีละ 2 ครั้ง เพื่อให้ พนักงานค่ะได้ฝึกซ้อมหนีไฟโดยเตรียมความพร้อมในการป้องกันอัคคีภัย รู้เส้นทางหนีไฟ และวิธีการหนีไฟอย่างถูกต้อง พร้อมเรียนรู้วิธีการรับมือระงับเหตุขั้นต้น และขั้นรุนแรงได้ ให้เกิดการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงและอุปกรณ์ผจญเพลิง รวมถึงการให้พนักงานฝึกการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตในการดูแลตนเอง และการดูแลลูกค้าค่ะให้ปลอดภัยสูงสุดเมื่อเกิดอัคคีภัยขึ้น อีกทั้งมีเจ้าหน้าที่ให้แนวทางในการช่วยเหลือพนักงานและบุคคลอื่นๆ ทรัพย์สินต่างๆให้ปลอดภัยอีกด้วย ซึ่งโครงการนี้ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิกู้ภัยในการฝึกซ้อมแผนอพยพหนีไฟ โดยสร้างเหตุการณ์อัคคีภัยจำลองเสมือนจริง ณ บริเวณจุดปิดปรับปรุงร้านลีคูเปอร์นะคะ ชั้น 1 อาคารใหม่ แล้วก็มีการอพยพอย่างมีแบบแผนค่ะ โดยนายพูนศักดิ์วัฒนธนาพันธ์นะคะหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลนครนครราชสีมา ก็ได้เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายวิเศษทองใบสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ร้อยตำรวจโทพนมอุดม รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา และนายปรีชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการ บริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด ร่วมและสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทุกท่านได้อุ่นใจทุกครั้งที่มาใช้บริการที่เดอะมอลล์โคราช จึงได้มีการใส่ใจทุกความปลอดภัยให้เป็นมากกว่ามาตรฐานค่ะ